เงินหกสิบล้านมันละลายไปแล้วกลายเป็นว่าสอบตกด้วยนี่นะ มันจะสาหัสแค่ไหน
เสียใจไหมอะสอบตกอะครับ
<laughs> ก็ก็คือคือเรารู้ชะตากรรมเราอยู่แล้วครับพี่นุครับเพราะว่าอยู่กับพี่รังสีเนี่ยแกไม่มีกระสุนช่วยเลย ทุกคนก็ทำเต็มที่เท่าที่ตัวเองมีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รู้กันอยู่ว่าเหตุปัจจัยในการชนะมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะพี่นุเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันขาดปัจจัยเหล่านี้อะไรบ้างมันก็มันก็เดาได้ว่ามันจะชนะหรือแพ้ยังไงครับ ยิ่งเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยยิ่งเป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่นุครับมันก็ง่ายที่จะถูกโจมตีว่าดีแต่ท่องตำราเนี่ย มันก็มีแต่เก่งวิชาการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรเหมือนกันนะครับในการเป็นนักวิชาการที่จะต้องเข้าสนามรบดูบ้าง มันจะได้รู้ว่าเขายิงกันยังไงมันทำอะไรยังไงซึ่งซึ่งว่าถือว่าได้ประสบการณ์ดีมากเลยนะพี่นุผมเห็นเหตุการณ์อะไรมากมายเห็นภาพชัดขึ้นมากว่าที่ท่องตำรามาเยอะเลยแหละครับ
สุดท้ายเนี่ยมันจะโมฆะไหมหรือจะต้องเลือกตั้งใหม่ไหม
อันนี้ขอพูดในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียลูกน้องพี่รังสีนะ คืออย่างพวกผมเนี่ยพี่นุครับพวกผมรับได้ทุกกรณีนะครับเพราะว่าพวกผมไม่ได้ใช้เงินไปไม่ได้ใช้เงินอะไร
อืม
ถ้าเลือกตั้งใหม่พวกผมก็พร้อมครับพวกผมก็ไม่ใช้เงินอีกเลือกอีกกี่ทีก็เลือกได้ แต่ว่าจากที่ผมเข้าไปสัมผัสในการเลือกตั้งจริงนะพี่นุครับ มันก็ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักฝ่ายคู่แข่งรู้จักคนนั้นคนนี้ก็มีคนที่เขาปรารถนาดีโทรมาบอกดรไม่ต้องหาเสียงแล้วล่ะ เพราะว่าเขาอนุมัติยิงไปแล้ว นะครับหกหมื่นซองซองละหนึ่งพันพี่นุครับหกสิบล้านอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นนะครับแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนเบอร์ใครนะนะครับสิ่งที่เห็นก็คือ มันก็มีการใช้เงินกัน จริงๆอ่ะนะครับใช้มากใช้น้อยไม่ว่ากันแต่มันมันน่าทึ่งนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกชีวิตของผมที่อยู่ในสนามรบแบบนี้ที่เห็นเขายิงกันขนาดนี้จริงๆนะครับ เงินหกสิบล้านมันละลายไปแล้วกลายเป็นว่าสอบตกด้วยนี่นะ มันจะสาหัสแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าจะมีการเลือกตั้งใหม่นะพวกผมไม่ไม่ได้เสียอะไรครับเลือกตั้งใหม่ก็ได้ผมไม่ได้ใช้เงินอะไรแต่ไอ้คนที่เสียหายไปแล้วหกสิบล้านนี่สิมันจะอยู่ยังไงมันจะเอามาจากไหนเพิ่มอีกนะหรือว่ามันเอาเงินฮุนเซนมาเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันจะไม่ส่งมือปืนมาตามล่ามันเหรอหรือว่าตอนนี้เป็นไงมันมันตามจัดการไอ้หัวคะแนนแล้วยังรู้หรือยังมันหายไปตรงไหนทำไมคะแนนมันหายขนาดนี้กะเอาหกหมื่นคะแนนได้คะแนน หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้นะมันก็ยิ่งจะแปลว่ามันต้องมีรอยรั่วพี่นูครับ
ยิงหกหมื่นซองซองละหนึ่งพันหกหมื่นซองก็คือหกหมื่นคนคะแนนเขาไม่ได้หกหมื่นคนหรอไม่ได้หกหมื่นคะแนนหรอได้มาแค่หมื่นสองหมื่นคะแนนหรอ
ก็ก็
ที่ดรพามบอก
ก็ถือว่า หลุดเป้าจนกระทั่งแพ้นะพี่นุ <laughs> ใช้คำนี้ซะเพราะว่าถ้าบอกคะแนนมันจะเห็นว่าเป็นใครนะ นะครับแต่ว่า
โอเค ก็ก็คือเสียหกสิบล้านแต่แพ้
แต่แพ้แพ้และคะแนนได้น้อยมากมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนประชาชนจะเหลี่ยมขนาดพร้อมใจกันรับมาแล้วไม่กาให้เลยมันเป็นไปไม่ได้
แสดงว่า
เป็นอย่างนี้
หัวคะแนนอมมะ
ก็เป็นไปได้หมด
หัวคะแนนอม
ก็เป็นไปได้หมด นะครับเพราะว่าตามพื้นที่เราหัวคะแนนนี่เดินสวนกันนะครับนะครับเพราะว่าการไปเอาเงินมาจ่ายมันก็ต้องไปจดชื่อนะนะครับไปจดชื่อว่าคนนี้จะกาเบอร์นี้เรานี้มานะก็ปรากฏว่าตามหมู่บ้านเนี่ยหัวคะแนนเบอร์นั้นก็เดินสวนไปหัวคะแนนก็เดินนี้ก็มาบอกว่าบ้านที่ผมเข้าแล้วไม่เป็นไรยังไงไปขอแบ่งสักคน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยยังก็เดินช้อปปิ้งหัวคะแนนเนี่ยเดินสวนกันตามหมู่บ้านกันถือกระดาษไปจด นะครับเมื่อจดรายชื่อได้เขาก็จะไปหาเจ้านาย นะครับเจ้านายเขาก็จะเอาชื่อมากลางสายนั้นสายนี้ชนกันไหม นะครับถ้าไม่ชนกันได้ตามยอด เขาก็ส่งเงินเข้าไปส่งเงินเข้าไปแล้วก็ไปจ่าย เห็นไหมล่ะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ล่ะทำไมคะแนนมันไม่ไปตามเป้าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรับเงินจากบ้านเจ้านายไปแล้วมันแวะคาราโอเกะเลยก็ได้ <laughs> หรือมันจะไปแวะที่ไหนเราก็ไม่รู้ นี่ก็นี่ผมคิดว่ามันจะมีคนตามยิงกันหลายรายอยู่นะครับพี่นุครับ